เท่าที่ทราบเนี่ยคือลูกค้าแวะเวียนไซต์มากขึ้นนะครับอย่างที่ AP เองเนี่ยตัวเลขรวมเมื่อประมาณสักเดือนเมษาเนี่ยมีอยู่อาทิตย์หนึ่งเนี่ยพีคมากเลยมีลูกค้าเข้าไซต์เกือบ 1,500 คน ทั้งหมดนี้มันมาจากความร่วมมือร่วมใจของพวกเราทุกคนที่จะช่วยกันฝ่าความยากลำบากนี้ ประเทศไทยเศรษฐกิจที่ร้ายแรงที่สุดที่แย่ที่สุดเกิดเมื่อปี 1997 ที่เราเรียกว่าวิกฤตต้มยำกุ้ง ซึ่งมันตามมาด้วยการติดลบของเศรษฐกิจของประเทศที่รุนแรงที่สุด ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะครับในปีนั้นเนี่ยเศรษฐกิจติดลบ 7.6% แต่น้องดูไตรมาส 2 ที่ผ่านมาครับ เศรษฐกิจเราติดลบไป 12% แล้วที่คาดการณ์กันเกือบทุกสำนักนะครับมองว่าปีนี้เศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยจะติดลบ 2 หลักแน่ๆมันแปลว่ามันรุนแรงกว่าตอนสมัยต้มยำกุ้งเยอะ มันแปลว่าไอ้ที่เราเห็นที่เราทำได้ดีนะครับในไตรมาส 2เนี่ยเราทำได้ดีด้วยฝีมือของพวกเรา ท่ามกลาง ความท้าทายที่ลุมล้อมเราอยู่ตลอดเวลา นะครับ อันที่สองที่ยังดีก็คือบริษัท AP เราเนี่ยก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับจบไตรมาส 2 ไปหนี้สัดส่วนหนี้สินต่อทุนของเราดีขึ้น กว่าไตรมาส 1 ด้วยซ้ำไปไตรมาส 1 เราอยู่ที่ 1.1 ไตรมาส 2 เราลงมาที่ 1.02 นะครับสัดส่วนหนี้สินต่อทุนของเราดีขึ้นแปลว่าอะไรแปลว่าแบงก์ก็ยังอยากคุยกับเราอยู่นะครับระบบแบงก์เองหนี้มีปัญหาเยอะก็จริงแต่เงินท่วมระบบตอนนี้นะครับ แบงก์เนี่ยเงินท่วมเลยแบงก์อยากปล่อยครับแต่กลัวเพราะฉะนั้นใครที่ยังแสดงตัวว่ายังแข็งแรงอยู่นะครับก็ไม่ต้องห่วงแบงก์ก็ยังอยากช่วยเหลือนะครับแต่มันไก่กับไข่นะครับเราต้องแข็งแรงก่อนเขาถึงอยากจะช่วยถ้าเมื่อไหร่เรามีสัญญาณอ่อนแอเมื่อไหร่ เขาก็จะไม่ช่วยเรา ซึ่งมันแปลว่าพวกเราทุกคนก็ต้องช่วยทำให้ AP เนี่ยดูแข็งแรงเหมือนกับที่ไตรมาส 2 ที่เป็นมานะครับ อย่าคิดว่าเราทำได้ดีแล้ว มันจบแล้วนะครับเรายังคงมีวิกฤตที่จะต้องสู้กันต่อนะครับในครึ่งปีหลังเป็นความท้าทายแล้วอย่าคิดว่าไตรมาส 2 เป็นไตรมาสที่ยากที่สุดแล้วนะครับ มันยังมี สิ่งที่เราต้องเผชิญอีก เยอะนะครับเผลอๆไตรมาส 3 ไตรมาส 4 เนี่ย ภาวะภายนอกของเราเนี่ยอาจจะเลวร้ายไปกว่าไตรมาส 2 ด้วยซ้ำไปนะครับ ต้องบอกนะครับว่า เวลาเราเจอวิกฤตนะครับไม่ต้องดูไปไกล 6 เดือนปีหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พวกเราต้องดูสถานการณ์ให้ใกล้ชิดแล้วเราต้องปรับตัวให้ไปตามสถานการณ์ให้ได้เร็วที่สุด อย่างที่ชาลส์ ดาร์วินเขาบอกนะครับไม่รู้พวกน้องเคยได้ยินกันหรือเปล่าเขาบอกว่า พูดเป็นภาษาไทยแล้วกันเนาะชาลส์ ดาร์วินรู้จักใช่ไหมครับปรมาจารย์เรื่องของอะไรนะเรื่องของสปีชีส์เรื่องของ biology ว่ามนุษย์มาจากไหนนะครับ เขาบอกว่าสายพันธุ์ที่อยู่ยั้งยืนยงไม่ใช่สายพันธุ์ที่แข็งแรงที่สุดมันคือสายพันธุ์ที่รู้จักปรับตัวได้เร็วที่สุด AP ก็จะเป็นอย่างนั้น ครับ พี่เอง ก็เคยเป็นพนักงานบริษัทมาก่อนพี่เคยทำงานอยู่ที่ Tisco Finance นะครับเมื่อ 30 ปีที่แล้วเป็นพนักงานเหมือนน้องทุกคนนะครับความมั่นคงในงานเป็นสิ่งที่ สำคัญที่สุดสำหรับพวกเรา พี่เข้าใจดีนะครับเพราะฉะนั้นพี่ยังคง ยืนยันคำเดิมนะครับถ้าเรายังเดินกันได้อย่างนี้ เรื่องการลดคนไม่อยู่ในหัวพี่สองคนเลยนะครับแล้วเราจะเดินได้อย่างนี้หรือไม่อยู่ที่น้องทุกคนน้องทุกคนเป็นเจ้าของกิจการนี้เท่าๆกับพี่สองคน นะครับเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เท่าๆกับพี่สองคนนะครับอยู่ที่น้องทุกคนว่าจะทำให้บ้านนี้ยังแข็งแรงยังเดินต่อไปไหมแต่เรื่องของการลดคนไม่มีอยู่ในหัวเลยครับ ไม่มีอยู่ในหัวเลย วันนี้ถ้าน้องไปถามกูรูทั้งโลก เขาเลิกทำแผน5ปีแล้วนะครับ อีเวนทำแผน3ปีก็เลิกละ
ใช่
นะครับแผนปีหนึ่ง อย่างละเอียดก็เลิกทำกันละ เพราะว่าวันนี้ด้วยเทคโนโลยีด้วยสิ่งที่มันเกิดทั้งโลกที่เราใช้คำว่า disruption นะครับ มันทำให้การวางแผนยาวๆเป็นสิ่งที่สร้างกับดัก
เป็นไปไม่ได้
ฆ่าตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นที่ AP เองเนี่ยเรามีแค่เข็มทิศ เข็มทิศเราคือ empower living เราทำทุกอย่างเพื่อ empower living ลูกค้าคู่ค้าพนักงานเรา นะครับนี่คือสิ่งที่เรามอง ในวันนี้และไปเรื่อยๆไม่ใช่5ปีนะครับ10ปี20ปีนี่คือเข็มทิศที่พาเราเดินนะครับ
ใช่ใช่
หนึ่งในสิ่งที่พี่อยากให้น้องๆทุกคนเป็นคือเป็น independent responsible leader คือผู้นำที่สามารถตัดสินใจอย่างอิสระแต่มีความรับผิดชอบ ถ้าเราทุกคนทำอย่างนั้นได้ เราก็จะฝ่าไปได้เหมือนกับที่เราฝ่าไปได้ในไตรมาส 2ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม